ท่านพระครูอยู่กับพี่
ดูดูครับ เป็น อันนี้มันที่นี่ใช่ป่ะมันมัน
แล้วทำคู่ล่ะ
เดี๋ยววะส่งก่อนนะ
อืม
หกเจ็ด เจ็ดคูณสี่สิบนี่ ขาดไง
เออ
หกเมตรหกสิบสี่
นี่นะ
เก้าครับ
เออ
หกเมตรหกสิบเก้า
นี่ หน้าเต้นกี่กำลังแล้วหนแล้วนี่นะท่าน
นั่นมันก็ทีนี้ทีนี้ตรง บนเนี่ย อ๋ออันนี้เปิ้นเปิ้นเอาไปใส่
ประมาณ
ครับสิบเก้าเมตร
สิบเก้าเมตรล่ะเออ
นี่เรียมวัดเนาะ
มาละพอกันมัน
เอาละได้ตัวอีเอาละ
ครับผมครับ
ขอบคุณครับ
เฮ้ยมันออกแก่เจนนะว่าเมียเมียมันค้าง
โอ้โห
โอ้โห
พระธาตุวัดสว่างอารมณ์ มีความกว้างประมาณ สิบหกจุดเก้า สูงประมาณ สิบเก้าเมตร ปฏิสังขรณ์โดยใช้ทองจังโกหุ้ม เพื่อรักษา สภาพของปูนไว้ไม่ให้ถูกแดดไม่ให้ถูกฝน ทองมาจากองค์พระธาตุหริภุญชัยจังหวัดลำพูนมา ศิลปะล้านนาของเรา เหตุที่เป็นสีดำเพราะว่าทองจังโกที่อาตมา เอาหุ้มไว้นี้มันถูกแดดและถูกฝนคงจะเกิดปฏิกิริยาอย่างใดอย่างหนึ่งเกิดขึ้นทำให้เกิดเป็นสีดำ สำหรับองค์พระธาตุวัดสว่างอารมณ์เราจะมีงานประจำปี ถ้าถ้าทางภาคเหนือเรียกว่าเดือนห้าเป็ง ถ้าเป็นภาคกลางก็ เดือนสาม ขึ้นสิบห้าค่ำ ประเพณีสงน้ำพระธาตุแล้วก็ ถวายผ้าห่มพระธาตุด้วย เป็นงานประจำปีของพี่น้องชาวตำบลสว่างอารมณ์ของเรา ถ้าหากท่านอยากจะมานัดอยากจะมานมัสการหรือว่า มาชมศิลปะ แบบล้านนาพระธาตุวัดสว่างอารมณ์มาชมได้ที่วัดสว่างอารมณ์ตำบลสว่างอารมณ์อำเภอดอกคำใต้จังหวัดพะเยา